ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทดสอบระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในเจ้า D-MAX สองพันยี่สิบสอง นะว่าในเส้นทางเละๆแบบนี้นะเนี่ยฝนตก เมื่อวานนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบ ระบบขับสี่กันว่าทางเละๆแบบนี้นะ จะไปได้หรือเปล่านะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับเอาจริงๆนะทางค่อนข้างที่จะยังแข็งอยู่นะแต่ว่ามันเละๆลื่นๆนะครับ เราทดสอบรถเปล่า อันนี้รถเปล่า ใส่ยางมัดเทเรนนะค่ายลินหลง ขนาดยางสองสี่ห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหกนะนี่เป็นยางเล็กนะ เหมาะแก่การใช้งานบรรทุกปาล์ม นะวันนี้ผมก็ต้องตั้งกล้องถ่ายนะพอดีโชเฟอร์ไม่ได้มา มาเดี๋ยวเราจะลอง สอง เอส สี่ เอส แล้วก็ สี่ แอล แล้วก็ สี่ แอล บวก Diff Lock นะนี่ <coughs> ทางเละๆ นะลมยางที่เราเติมเนี่ย ล้อหลังแปดสิบห้าล้อหน้า สี่สิบนะครับลมยางก็มีผลต่อการเอ่อฟรีเหมือนกันนะ มีมีผลต่อการฟรี มีผลต่อการจับ ความลื่นอะไรพวกนี้มีมีหมดนะครับ นะ นี่พอดีจะมาดูโชเฟอร์ ตัดหญ้านะเป็นอะไรอีกวะรถไถล็อกแรกล็อกแรกอีกแล้ว ใบหลุดหรือไงวะ ทางไหน อ่ะ เพื่อ เดี๋ยวจะมาทดสอบขับสี่กันครับโชเฟอร์บอกว่า มึงไม่ได้รับมีดมาไงพระเจ้าทางปาล์มติด โชเฟอร์บอกกูว่างจ้ะนะเอ้าเดี๋ยวมาลองขับเคลื่อนสองล้อกันก่อน นะวันว่างๆ เผื่อจะได้สาระกับเขาบ้างนะเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บ กล้องก็อาจจะโยกเยกนิดนึงนะขาตั้งกล้องเนี่ยโอ้ เอ้าเดี๋ยวไปลุยกันขับสอง นะกล้องกูจะหล่นหรือเปล่าวะเนี่ย ดีนะเรามีไมค์นะ เราใส่รถไปเลยนะ ลองถอยหลังก่อนนะครับนี่ ขับเคลื่อนสองล้อนะ นี่ นี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะเนี่ย มีอาการลื่นๆฟรีๆนะไม่รู้กล้องจะเห็นขนาดไหนเหมือนกันนะ นี่เราเติมคันเร่งดูที่ว่าถอยพ้นจากตรงนี้ได้ปะ เติมคันเร่งนะ สายพวงอะไรช่วย ถอยหลังไม่ไปนะไม่ไปไม่ไป เราจะเร่งมาที่รอบที่มีแรงบิดบิดอยู่ตรงนั้นนั่นนี่ประมาณเอ่อ พันกว่าถึงสองพัน เอาไว้เลย เอาไว้นั่นแหละ เอาเดี๋ยวลองเดินหน้าดูไม่ไปนะถอยหลังไม่ไป เดินหน้าดู เดินหน้าปล่อยช้าๆนี่ เดินหน้าจะไปได้นะส่วนมากกำลังเห็นไหม ไปได้เลย ก็คือพื้นข้างล่างเนี่ยมันยังแข็งอยู่นะ มันไม่ได้เละไม่ได้จมไม่ได้เลนอะไรขนาดนั้นมันก็เลยไปง่าย ถ้าเทคก็ถอยช่วยอะไรพวกนี้นะกระชากช่วยมันก็ไปได้เนี่ย แต่ว่าถ้ามีปาล์ม เอ่อบรรทุกในรถสักตันนึงเนี่ยก็อาจจะไปไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าน้ำหนักมันกดเยอะเห็นไหม อัตราทดเกียร์หนึ่งมันค่อนข้างที่จะหนักจัดจ้านนะทำให้โอกาสฟรีน้อยมากเนี่ยเกียร์หนึ่งเห็นไหม แม่งกูไม่ต้องใช้โฟร์วีลแล้วมึงเนี่ย นะ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราลองเลี้ยวล้อขวางไม่ให้ให้มันไปยากนี่ขับสองนะ หักล้อไปอีกทางนึงกล้องจะเห็นหรือเปล่าวะ เอานี่หักล้อไปอีกทางนึง จะไปไม่ได้นะเนี่ย อัตราทดมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเห็นไหม ไม่ ไม่ต้องลองก็ได้นะขับสี ไปได้ไปได้ ก็เพื่อว่ามึงจะเอารถมาทำให้เละทำไม เอาเดี๋ยวลองขับเคลื่อนสี่ล้อ นะ four high นะ four high ยาวๆไปเลยนะ ไม่รู้เสียงจะได้ยินหรือเปล่านะ อ้าวตอนนี้ไฟกระพริบอยู่ อ้าว four high แล้วถอยหลังดู โอ้โหแม่เจ้ากระชากคุณคิดดู อาจารย์ทดเยอะชากเลยนี่เห็นไหม หนักจัดจ้านพุ่งดีจริงๆนะ ทางดำไม่พุ่งนะมาพุ่งทางออฟโรด ไอ้ยะไม่มันเลยว่ะ มันต้องหาที่มันเป็นปลักเป็นเลนมากกว่านี้นะ แต่ได้ดูคร่าวๆนี่เห็นไหม ฟูไฮก็กำลังดีเหมือนกันนะอัตราทดมันค่อนข้างจะดีดีแม็ก เลี้ยงล้อขวาง ก็คือไปได้หมดเลยว่ะ เออเว้ย จะไปดูที่กล้องกันก่อนดีกว่า นี่เห็นไหม พื้นข้างล่างมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับนี่เห็นไหม แข็งแล้วไปได้นะ ลื่นๆเลนๆแบบนี้ก็ไปได้นะขับสองก็ไปได้ นะกรณีที่รถคุณเป็นขับสองเนี่ยใส่ยางมัดแบบนี้ก็อาจจะไปได้แต่ว่าถ้ามีน้ำหนักบรรทุกมีโหลดที่มันเยอะเนี่ยจมนะผมมองว่าจมแน่นอน ต่อให้พื้นข้างล่างแข็งก็ตามเนี่ยจม นะ ทดสอบไม่ได้เต็มประสิทธิภาพว่ะ ก็ให้เห็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมไปหาที่ที่มันเละกว่านี้ดีกว่ามันจะได้แบบได้ใช้ฟังก์ชัน diff lock ด้วย นะคลิปนี้ก็ทดสอบระบบขับเคลื่อน สี่ไฮไปก่อนก็ได้กันนะ นะ สำหรับเออมือใหม่นะครับมือใหม่ที่ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยใช้ยังไงใช้งานยังไง นะครับของ D-Max เนี่ยโอ้โหแบบอัตราทดมันอยู่บนถนนดำอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอเราอยู่ในแปลงเนี่ยมันกระ ทุ้งกระชากเลยนะ กระชากหัวติดเบาะกันเลยทีเดียวเชียว นะแต่ถนนดำไม่เท่าไหร่ นะ มันก็ดีนะ ของรีโอเนี่ยมันจะในที่แบบนี้มันจะฟรีเลย นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมไปหาที่ที่มัน เละๆกว่านี้ดีกว่านะ มาจะได้สาระสำหรับมือใหม่หัดใช้ โฟร์ wheel นะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม นี่เราใส่ตะขอเตรียมเพื่อที่จะลากเลยนะเนี่ย เราซ่าได้นะเพราะว่า รถไถอยู่